สวัสดีครับพบกับช่องสุบัติครับ โอ้ มาทันช็อตเด็ดพอดีเลยครับ มิดล้อครับท่านผู้ชม โอ้ ดูครับ มิดล้อเลยครับ ล้อหน้าก็ลงครับ ทางหนืดๆครับ สองร้อยสิบ นี่ครับ ดูทางครับ เบก้า สีเขียวครับ น่าจะเขียวเปปเปอร์มินต์ หก เอช อี หนึ่ง ร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าครับ เจอกับ โกเบครับโอ้ยักษ์ใหญ่ครับ เพิ่งเคยเจอครับ เอส เค สองร้อยสิบ แอล ซี ครับโอ้ใหญ่ๆเลยครับ ตอนแรกก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ขึ้นมา ได้แล้วออกตัวมามาถึงตรงนี้ จมครับ ต้องทำแบบนี้เอาครับ ดำไม่ได้ครับ เอียงเอียงมากเลยครับ มาดูฝั่งนี้ครับ ย้อนแสงนิดนึง โอ้ เมื่อกี้นี่สุดยอดครับ หนึ่งจุดสอง คิวน่าจะได้ครับ รถหล่อมาครับ ใส่มาเยอะอยู่เหมือนกันครับ มาดูเขาจะเอาขึ้นไงครับ ไปไหมเนาะ ตรงนี้ค้ำเลยครับ กันชนนี่ เกือบค้ำครับ น่าจะจอดแล้วครับ ดูทางก็น่าจะรู้ครับ สีห้าฟันนี่แต่เป็นห้าฟันที่โคตรใหญ่ๆเลยครับ อ่ะมาดูครับขึ้นไม่ขึ้นครับ โอ้ยกขึ้นเลยครับ โอ้ ไปแล้วครับ ยกง่ายๆอย่างนี้ครับ โอ้ สุดครับสุด คนนี้น่าจะเป็นเจ้าของเทรลเลอร์สิบหกล้อนะครับ ที่อยู่บุรีรัมย์ ไม่ก็สุรินทร์นี่นะครับ สิบหกล้อจากโอพรชัยนะครับแต่ตอนนี้เทรลเลอร์ไม่อยู่ครับ อยู่แต่แมคโคร อ่ะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามให้ช่องศุภวัฒน์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆอย่างนี้ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ